3 นาทีเรียนรู้ผลคูณคาร์ทีเชียนมาดูกัน
ครับ ผลคูณคาร์ทีเชียนนะครับก็คืออะไรครับก็คือพวก เอาเซตมาคูณกันนะครับเอาเซตมาคูณกันแปลว่าอะไรเช่น เซต A มาคูณเซต B นะครับก็คือสมาชิกนะมันจะกลายเป็นคู่ลำดับนะฮะคู่ลำดับ x y นะครับ โดยที่ x นะฮะ x ตัวนี้จะต้องเป็นสมาชิกนะครับตัวหน้ามาจาก A แล้วก็ตัวหลังนะฮะมันจะเป็นสมาชิกของอะไรครับมาจาก B นั่นเอง งั้นสรุปผลคูณคาร์ทีเชียนก็คือเป็นคู่ลำดับจับคู่นะครับเป็นคู่ลำดับตัวหน้ามาจาก A ตัวหลังมาจาก B นั่นเองนะครับโอเคนะเดี๋ยวเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับ A คูณ B ตัวหน้ามาจาก A ตัวหลังมาจาก B นะครับได้คู่ลำดับอะไร จัดการจับคู่นะครับ0จับคู่ใครก็0จับคู่2นะตัวนี้นะ0จับคู่ใครอีก0จับคู่5นะฮะ ต่อมาครับ1นะฮะ1จับคู่ใคร1จับคู่2นะครับ1จับคู่ใครอีก1จับคู่5นะครับ โอเคต่อมาสุดท้ายครับ2 2จับคู่อะไร2จับคู่2สุดท้ายก็เป็น2จับคู่อะไร2จับคู่5จบนะฮะนี่คือผลคูณคาร์ทีเชียน A cross B นะมีสมาชิกเท่าไหร่กี่ตัว1 2 3 4 5 6 6ตัวนะครับโอเคไหมฮะ ต่อมาครับ B cross A ก็คือตัวหน้าต้องมาจาก B ตัวหลังมาจาก A ย้อนนะเอา B ตั้งต้นนะเอา B ตั้งต้น B เป็นตัวหน้านะฮะB เป็นตัวหน้า2อะไรครับ2 0นะฮะต่อมา2อะไรครับ2 1ต่อมา2อะไรครับ2 2ต่อมาเป็นคู่ลำดับอะไรครับ5อะไร5จับคู่0ต่อมาก็5จับคู่อะไร5จับคู่1แล้วสุดท้าย5จับคู่อะไรครับ5จับคู่2นั่นเองนะครับโอเคก็6ตัวเหมือนกันนะครับ สุดท้ายครับอันนี้ต่อไปข้อ3นะฮะจะเป็น A cross A ฮะตัวหน้ามาจาก A ตัวหลังก็มาจาก A มาจากตัวมันเองนะครับนะอย่างเช่น0เดี๋ยวเราเขียนเพิ่มนิดนึงฮะเอา0 1 0 1 2ตัวหน้ามาจาก A ตัวหลังมาจาก A 0 0เดี๋ยวเริ่มต้น ต่อมา0อะไรครับ0 1นะต่อมา0อะไร0 2นะต่อมาอะไรครับ1อะไร1 0ต่อมา1นะ1อะไร1 1ต่อมา1อะไรฮะ1 2แล้วต่อมาก็เป็น2มั่ง2 1 2 0ไม่พอนะฮะ2 0ต่อมา2อะไรครับ2 1นะฮะ ต่อมา2อะไรครับ2 2จบนะฮะอันนี้มีทั้งหมด9สมาชิกนะฮะ9ตัวด้วยกันอันนี้6ตัวนะครับโอเค นะครับสุดท้ายครับ B cross B นะครับก็ตัวหน้ามาจาก B ตัวหลังก็มาจาก B เริ่มต้นนะฮะเอา B เพิ่มมาอีกนิดนึงฮะเป็น2 5จับมา2 2ครับ นะต่อมาเป็นอะไรฮะ2อะไร2 5นะต่อมาเป็นอะไรครับ5อะไร5 2สุดท้ายคืออะไรครับ5 5นี่จบละ นี่คือการหาผลคูณของคาร์ทีเชียนนั่นเอง